อี พี นี้ยังอยู่ในเรื่องราวของชายแดนไทยกัมพูชานะครับท่านผู้ชมครับ ผมจะมีเรื่องราวอะไรมาบอกกล่าวกันบ้าง ไปรับชมกัน สื่อสงครามโปแลนด์ หนุนไทยทำเอาเขมรดิ้นพล่านปะทะเดือดกันตลอดทั้งคืน นาวิกโยธินเดินหน้าเก็บแต้มอย่างต่อเนื่อง เนิน หกเจ็ดเจ็ด ทหารไทยรุกคืบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทหารเขมรขนลุก ทหารไทยล่าหัวโด่งดังถึงวาติกัน พระสันตะปาปาขอให้ไทยและกัมพูชาหยุดยิง ฮุนเซนจนตรอก ขอบริจาคแล้วคงเหลือเวลาอีกไม่นาน เขมรอวสานแน่ รายละเอียดทั้งหมดนี้ไปรับฟังกัน ท่านผู้ชมครับ ก่อนที่จะไปฟังเรื่องราว อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เชฟหน่อยละกันนะครับ มาอัปเดตข่าวประจำวันที่ สิบเอ็ด เดือนธันวา ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ท่านผู้ชมครับ ก็เก็บตกไปในช่วงเที่ยงคืนที่ผ่านมาด้วยนะฮะท่านผู้ชมครับ ก็ต้องบอกว่าการปะทะก็ยังคงดุเดือดหลายจุดนะครับ แต่ผมจะขอเริ่มจากข่าวนี้ก่อนท่านผู้ชมครับ ไปดูสื่อสงครามของโปแลนด์ เป็นเว็บไซต์ข่าวชื่อดังนะครับที่มาจากโปแลนด์ท่านผู้ชมครับ เผยแพร่ในเรื่องของความคิดเห็นข้อมูลข่าวสารสงคราม ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของยูเครน รัสเซียนะครับ สงครามกาซานะฮะ ก็ต้องบอกว่าเว็บไซต์นี้เป็นที่พูดถึงมากนะครับ ทั้งฝั่งของยุโรป อย่างวิกาศ ยี่สิบสี่ ท่านผู้ชมครับ ล่าสุดนี่ออกมาโพสต์ถึงไทย แต่เดือดถึงเขมรท่านผู้ชมครับ เกิดอะไรขึ้นในแพลตฟอร์ม X นะครับของวิกาศเนี่ยก็ต้องบอกว่า โอ้โห สนับสนุนไทยกันอย่างเต็มที่ท่านผู้ชมครับ เออ ผมเพิ่งเห็นแล้วก็เข้าไปดูและอ่านมาแล้วนะครับท่านผู้ชม ทั้งคอมเมนต์นะฮะ ทั้งการโพสต์ของเว็บไซต์นี้ ต้องบอกว่าหนุนไทยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยการเอาธงชาติไทยของเรานี่ขึ้นมาแปะกันเลยทีเดียวนะครับ บอกให้รู้เลยว่าฉันอยู่ทางฝั่งไทยนะนะฮะ ต้องบอกว่างานนี้นะครับเขมรดิ้นพล่านนะครับ รับไม่ได้กันก็พากันไปถล่มนะฮะใส่เว็บไซต์ของเขาท่านผู้ชมครับ ก็ต้องบอกว่าโปแลนด์นะฮะเราจะสนซะที่ไหน เดี๋ยวจะพาไปดูโพสต์นี้ท่านผู้ชมครับ แซะเขมร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ท่านผู้ชม หลังจากที่เว็บไซต์วิกาศครับ ได้เอาคลิปวิดีโอของเพจ Army Military Force นะครับ เอาไปโพสต์นะฮะท่านผู้ชม แล้วก็เขียนข้อความบอกว่า วันนี้ทหารกัมพูชาหลบอยู่เบื้องหลังพลเรือนชาวกัมพูชา เพื่อยิงจรวด เอ็ม อาร์ เอส ไปยังภูมะเขือในจังหวัดศรีสะเกษของประเทศไทย ดูเหมือนว่าพวกเขาจะเรียนรู้มาจากกลุ่มฮามาสบ้างแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่าท่านผู้ชม เออ ให้มันได้อย่างนี้ เขมรดิ้นตายกันใหญ่ท่านผู้ชมครับ อือหือนะฮะ ก็ต้องบอกว่าเว็บไซต์สื่อสงครามของโปแลนด์เนี่ยนะครับ หลังๆนี่โพสต์ถึงไทยบ่อยท่านผู้ชมครับ อ่ะ ใครอยากมีส่วนร่วมในการไปรักษาอธิปไตยในเว็บไซต์นี้ก็เชิญเลยนะครับสำหรับเว็บวิกาศ ยี่สิบสี่ นะครับของโปแลนด์ท่านผู้ชมครับ แหมปักธงชาติไทยขนาดนี้ก็เอาใจไป เรื่องราวต่อมายังเป็นเรื่องราวที่อยู่ต่างประเทศท่านผู้ชมครับ ก็ต้องบอกว่าเหตุการณ์การปะทะกันระหว่างไทยกับกัมพูชาโด่งดังไปทั่วโลกนะครับ ล่าสุดนี้โด่งดังไปถึงวาติกัน อยู่ดีๆ วาติกันก็สนใจเอาซะงั้นนะครับท่านผู้ชมนะฮะร้อยวันคันปีจะไม่ค่อยยุ่งกับไทยนะเออสำนักวาติกันเนี่ยท่านผู้ชม ล่าสุดนี่สมเด็จพระสันตะปาปาเรโอที่ สิบสี่ ท่านผู้ชมครับ พระประมุขแห่งศาสนจักรคาทอลิกนะครับแห่งนครวาติกันทรงเรียกร้องนะครับให้ไทยกับกัมพูชาหยุดยิง และกลับมาเจรจาสันติภาพกันอีกครั้งนะฮะท่านผู้ชมครับ อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้ท่านผู้ชมครับ ลองเชิญท่านมาดู บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ที่กำลังยิงใส่ไทยเราดูฮะ อาจจะเป็นภาพที่สวยงามเหมือนพลุที่ถูกจุดในช่วงปีใหม่หรือเปล่า ก็ต้องบอกว่านะครับตอนนี้เองเนี่ยแหมทั่วโลกก็อยากจะแทรกแซงแต่ไม่รู้ปัญหาหาอะไรเลยท่านผู้ชมครับสันติภาพมันจะเกิดขึ้นได้คือมันต้องเคลียร์ใจกันก่อนเหมือนคนสองคนต่อยกันอยู่เนี่ยนะครับมีคนมาบังคับเฮ้ยมึงจับมือกันดิมันก็จับครับแต่ในใจเนี่ยเดี๋ยวมึงเจอกูมันเป็นอย่างนั้นแล้วมันจะเกิดสันติภาพได้อย่างไร สันติภาพมันต้องเกิดจากทั้งสองฝ่ายเนี่ยบริสุทธิ์ใจต่อกันไปถามเขมรสิมันบริสุทธิ์ใจไหมล่ะมันไม่นะฮะไอเราเนี่ยบริสุทธิ์ใจเขมรเนี่ยมันยิงไทยมาสองรอบแล้วแต่ปากมันบอกรักสันติภาพใครอยากจะโลกสวยก็โลกสวยไปนะครับแต่ผมเองอยู่ในพื้นที่ไม่เคยเห็นความจริงใจของเขมรเลยตั้งแต่บรรพบุรุษแล้วงานนี้ก็ต้องบอกกันนะครับว่าพระสันตะปาปาก็ช่วยเขมรไม่ได้นะฮะเพราะว่าทหารไทยของเราเนี่ยบุกหนักจริงๆโดยเฉพาะทางอากาศท่านผู้ชมครับ F-16 กิฟเพนของเราเดี๋ยวไปดูคลิปเมื่อวานนี้กันหน่อยท่านผู้ชมครับ หลังจากที่กิฟเพน F-16 ของเราเนี่ยไปถล่มนะครับคาสิโนฐานสแกมเมอร์ที่โอซาเมตเนี่ยต้องบอกว่าฐานสแกมเมอร์แตกท่านผู้ชมครับนี่คืออีกหนึ่งหลักฐานชิ้นดีนะครับที่หน่วยงานภาครัฐนะครับของเขมรให้การสนับสนุนนะครับแก๊งสแกมเมอร์พาอพยพเฉยเลยท่านผู้ชมครับโดยเฉพาะตำรวจนะฮะท่านบอกว่าหลังจากที่ไทยของเราโจมตีทางอากาศนะครับในย่านโอซาเมตเนี่ย ก็มีรายงานว่านะครับมันมีคลิปออกมาท่านผู้ชมในกลุ่มของ Telegram ของกัมพูชานะครับก่อนที่ทางเพจ Army Military Force จะออกมาโพสต์ให้เห็นกันว่าโอ้โหนะฮะมันก็อยู่กันแบบเหมือนครอบเหมือนครัวนะฮะท่านผู้ชมครับตำรวจกับแก๊งสแกมเมอร์มันมันก็พากันอพยพกันเฉยนะครับตามภาพเนี่ยนะครับเผยเห็นว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจกัมพูชากำลังช่วยกันนะครับอพยพกลุ่มสแกมเมอร์ข้ามชาตินะครับประกอบไปด้วยชาวจีน อินเดีย ปากีสถาน มาเลเซีย อินโดนีเซีย ออกจากพื้นที่ที่คาสิโนและฐานสแกมเมอร์ย่านโอซาเมตนะครับในจังหวัดอุดรมีชัยของกัมพูชานะฮะใกล้จุดเขตแดนถาวรช่องจอม ตรงอำเภอกาบเชิงนะท่านผู้ชมครับจังหวัดสุรินทร์ก็ต้องบอกว่าเนี่ยชัดเจนเลยท่านผู้ชมหลักฐานเยอะแยะครับแหมแต่ทำอะไรเขมรไม่ได้อันนี้ก็เงือดไหลนะครับเมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานะครับไล่มาตั้งแต่ห้าทุ่มเที่ยงคืนนาวิกโยธินไทยของเราก็ยังคงสู้รบอย่างดุเดือดนะครับไล่เก็บแต้มทหารเขมรที่บ้านชำรากหนองลีจังหวัดตราดนะครับก็เป็นพื้นที่ของนักรบลิคอนของเรานะครับที่ถูกส่งไปท่านผู้ชมก็ยังคงยึดพื้นที่ไม่ได้ก็ต้องบอกว่าจุดนี้นะครับทางฝั่งของเขมรเนี่ยใช้นะครับ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ยิงหนุนเข้ามานะครับท่านผู้ชมก็ยังคงปะทะเก็บแต้มกันอยู่สำหรับนาวิกโยธินนะฮะสมชื่อว่ามัจจุราชจริงๆนะครับลบกันสามวันยังปลอดภัยทุกนายฮะ ถ้าพูดถึงเรื่องของเก็บแต้มนี้ก็ต้องบอกว่าทางฝั่งของกองทัพภาคที่สองนี่ตอนนี้กลายเป็นล่าหัวเขมรไปแล้วนะฮะท่านผู้ชมโอ้โหทหารไทยของเราเก็บอาร์มฮะเป็นที่ระลึกหนึ่งอาร์มต่อหนึ่งชีวิตท่านผู้ชมครับเอานับเอาละกันว่าพี่ทหารไทยรายนี้จัดการไปกี่รายแล้วนะครับสำหรับทหารเขมรท่านผู้ชมครับ
ซึ่งเรื่องราวนี้นะครับถูกพูดถึงมากที่เขมรนะฮะสื่อเขมรเนี่ยเอาไปพูดถึงนะครับว่าทหารไทยกำลังล่าหัวทหารเขมรด้วยการเก็บอาร์มธงชาติเขมรไว้เป็นที่ระลึก หลังจากที่แหมจัดการแล้วท่านผู้ชมครับ ดูเหมือนว่าได้ของแถมมาด้วยนะเนี่ยวอสองตัว สังเกตว่าถ้าได้วอมาเนี่ยตำแหน่งน่าจะสูงยศสูงแน่นอน ไม่ขนลุกละสีแปดนะฮะท่านผู้ชม ตอนนี้เขมรขนลุกกระดาษแดงนะครับตามแนวชายแดน กลัวเสียอาร์มท่านผู้ชมครับ และเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาเนินหกเจ็ดเจ็ดท่านผู้ชมครับ หลายคนบอกว่าไทยยึดได้แล้วยังยังนะฮะยังไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ท่านผู้ชมครับกำลังสู้รบกันอย่างดุเดือดนะครับดวลทั้งปืนใหญ่ปืนคอโดรนพลีชีพและสไนเปอร์นะครับตอนนี้ทหารไทยของเราก็สามารถที่จะลุกคืบนะครับเข้าไปในพื้นที่ได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับก็ยังไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างที่เรารู้กันนะครับว่าแถวช่องอานามาเนี่ยนะครับมันจะมีอยู่สองเนินที่เป็นจุดสูงคบก็คือเนินห้าร้อยกับเนินหกเจ็ดเจ็ดนะฮะท่านผู้ชมครับช่องอานามาจะอยู่ตรงกลางนะครับ ซึ่งพื้นที่ตรงนั้นเองเนี่ยตั้งแต่ปะทะกันรอบแรกเนี่ยก็ยึดลำบากนะครับครั้งก่อนก็ไม่ได้ยึด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแค่ควบคุมพื้นที่ได้แต่เพียงเท่านั้นนะครับ ตามแผนที่หนึ่งต่อ ห้าหมื่น ตอนนั้นเองก็มีข้อตกลงกันไปก่อนนะครับในเรื่องของการจัดกำลังร่วมกันห้านายในการเข้าพื้นที่นะฮะตั้งแต่ยุคของแม่ทัพกุ้งนะครับในการโจมตีเข้าไปเนี่ยห้ามพกพาอาวุธเข้าพื้นที่มีการลาดตระเวนร่วมกันอ่ะตอนนั้นที่เป็นข่าวนะฮะท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็ยังคงหนักหน่วงในการโจมตีกันอยู่ครับหวังว่าครั้งนี้เราจะสามารถยึดได้อย่างเบ็ดเสร็จแล้วนะครับก็ให้กำลังใจแนวหน้าและขอให้ทำงานอย่างปลอดภัยละฮะ ไปพูดถึงเรื่องนี้กันหน่อยท่านผู้ชมครับฮุนเซนเนี่ยนะฮะจะมาไหมไหน ซึ่งตอนนี้เองเนี่ยเอาจริงๆนะผมแทบจะไม่เชื่ออะไรเกี่ยวกับฮุนเซนเลยนะครับเวลาฮุนเซนโพสอะไรขึ้นมาเนี่ยผมต้องคิด สามสี่ ช็อตนะฮะเออท่านผู้ชมเออก็ไม่ไว้ใจท่านผู้ชมครับหลังจากที่ฮุนเซนครับออกมาโพสต์ขอบริจาค นะฮะหลายคนบอกว่าสันดานเก่าสันดานขอทานออกแล้วว่าอย่างนั้นแต่ผมเนี่ยกลับมองต่างกับเรื่องนี้ท่านผู้ชมครับคือฮุนเซนเนี่ยนะเงินที่ได้แต่ละปีจากพวกสแกมเมอร์นะครับจากการหักหัวไป สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมต้องบอกว่าปีละแสนแสนล้านนะฮะท่านผู้ชมครับและไม่ใช่บาทด้วยมันเป็นสกุลเงินดอล หลังจากที่ฮุนเซนโพสต์แบบนี้ผมคิดได้สองอย่างก็คือนะครับของเงินบริจาคนะครับเพื่อที่จะสนับสนุนในการซื้อกระสุน บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด สอง ฮุนเซนนะครับสร้างภาพว่าตัวเองนั้นเป็นคนยากจนเป็นประเทศยากจนต้องขอบริจาคให้ชาวโลกได้เห็นว่าฉันเนี่ยบริจาคเงินจากประชาชนนะแล้วก็เอาไปสนับสนุนทหารตามแนวชายแดนนะฮะพยายามสร้างภาพอยู่ซึ่งผมเชื่อว่าผมทายถูกเหลี่ยมฮุนเซนเยอะไอ้จิ้งจอกเฒ่าคนนี้เวลามันโพสต์มักจะมีระยะอะไรเสมอท่านผู้ชมครับนะฮะฮุนเซนเนี่ยมีเป้าหมายเสมอนะครับในการโพสต์ออกมานะครับโดยเฉพาะอะไรที่มันเกี่ยวกับประเทศไทย จะสังเกตได้ว่าการปะทะกันระยะรอบนี้ทำไมเขมรไม่หุนกระสุนเลยทุกคนสังเกตดูดีๆนะครับปะทะกันมาวันเดียวเมื่อวานนี้เนี่ยท่านผู้ชมกับ ห้าพัน นัดที่มันยิงใส่เราเนี่ยสำหรับกระสุน บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด คิดว่ามันจะหมดคลังหรือยังนะครับบวกกับเครื่องบินของเราเนี่ยบินไปทิ้งใส่คลังแสงนะครับกระสุน บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ไอ้ที่บอกว่าพังยับพังยับเนี่ยอันเนี้ยก็ยังไม่ได้ทราบอย่างเป็นทางการว่าจริงหรือไม่นะครับจากทางฝั่งของของกองทัพ แต่ถ้ามันเป็นเรื่องจริงนะครับคิดว่ามันจะยิงสาใส่เราแบบไม่หยุดนะครับข้ามวันข้ามคืนแบบนี้ได้หรอผมก็เชื่อว่าหนึ่งแหละเงินดำเงินเทาที่มันมีอ่ะมันซื้อใต้ดินได้แน่นอนแต่ราคามันจะสูง ถ้าซื้อผ่านการลงทะเบียนจากสหประชาชาติเนี่ยนะครับมันก็จะได้ถูกหน่อยนะฮะแล้วก็ยังได้หน้าได้ตาด้วยสำหรับฮุนเซนท่านผู้ชมครับ คือเงินแค่นี้นะฮะฮุนเซนมีนะครับทองห้าสิบตัน เงินขนไปต่างประเทศอีกเท่าไหร่นะครับโอ้โหนะฮะท่านผู้ชมมาขอบริจาคแบบนี้หรอมันผิดปกตินะนะฮะแน่นอนแหละมันกำลังสร้างภาพให้ทั่วโลกเห็นว่ามันเนี่ยเป็นผู้อ่อนแอนะครับเป็นเหยื่อของประเทศไทยนะครับที่ถูกประเทศไทยรังแกท่านผู้ชมครับเนี่ยแผนมันนะฮะหัวมันมันทำอย่างนี้มาโดยตลอดทำจนมุกนี้นะครับเรารู้กันหมดนะฮะว่าเขมรเวลาที่ฮุนเซนมันโพสต์เนี่ยเอาละไอ้นี่มีแผนนะฮะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะครับ อี พี นี้ผมมีเรื่องราวมาบอกกล่าวกันแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังกันจนจบคลิปนะครับเดี๋ยว อี พี หน้ามีความเคลื่อนไหวอย่างไรเรามาอัปเดตกันต่อครับ อี พี นี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ